ปารีส ฝรั่งเศส กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จักรวรรดิที่สองภายใต้การนำของจักรพรรดินโปเลียนที่สามแห่งฝรั่งเศส ได้พ่ายแพ้ต่อกองทัพรัสเซียที่ได้บุกเข้ามาแล้วล้อมกรุงปารีสเอาไว้ ภายหลังจากสงครามสิ้นสุด รัฐต่างๆในเยอรมันก็รวมตัวกันเป็นหนึ่ง ภายใต้ชื่อจักรวรรดิเยอรมัน และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นบทสรุปของจักรวรรดิเยอรมัน ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมรับฟังกันแล้วครับผม ฮ่าฮ่าฮ่าแม้แต่ฝรั่งเศสก็ยังต้องพบกับความพ่ายแพ้เมื่อสู้กับเรานะเนี่ยนะ ฮ่าฮ่า แต่ท่านครับ แม้ความจริงพวกมันจะแพ้ในแผ่นดินใหญ่ยังไงซะก็ยังสามารถไปตั้งรัฐบาลที่อื่นได้นะครับท่าน ฮะที่พวกมันทำได้ก็เพราะว่าพวกมันมีอาณานิคมอยู่หลายที่ไม่ใช่หรือยังไงอ่ะ ใช่แล้วครับท่าน แต่อาณานิคมเหล่านั้นไม่ได้มีไว้เพียงแค่ดินแดน แต่ยังมีทรัพยากรจำนวนมากที่สามารถมาเลี้ยงแผ่นดินใหญ่ได้เป็นพันๆปีเลยนะครับท่าน ดี งั้นเราก็จะล่าอาณานิคมบ้าง ทำให้ในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ จักรวรรดิเยอรมันก็ได้ทำการเข้าสำรวจและไปตั้งอาณานิคมต่างๆทั่วโลก ทำให้พวกเขามีอาณานิคมอยู่ในหมู่เกาะต่างๆในแปซิฟิก และมีอาณานิคมอยู่บางส่วนในแอฟริกา จากนั้นจักรวรรดิเยอรมันก็มีความสัมพันธ์อันดีกับจักรวรรดิออสเตรียฮังการีมากขึ้นเรื่อยๆ จนท้ายที่สุดทั้งสองก็กลายเป็นพันธมิตรกัน ต่อมาในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ก็ได้เกิดกบฏนักมวยขึ้นที่ประเทศจีนเพื่อต่อต้านอิทธิพลจากต่างชาติที่เข้ามาเอาเปรียบคนจีน และเนื่องจากจักรวรรดิเยอรมันมีอาณานิคมอยู่บางส่วนในประเทศจีน จึงกลายเป็นส่วนหนึ่งในแปดพันธมิตรที่ทำสงครามกับประเทศจีน ส่วนผลของสงครามนั้นก็คงเดาได้ไม่ยาก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า พันธมิตรทั้งแปดชาติสามารถเข้ายึดกรุงปักกิ่งเมืองหลวงของประเทศจีนได้สำเร็จ ส่งผลให้หลังจากนั้นประเทศจีนก็ประกาศยอมแพ้ต่อพันธมิตรทั้งแปดชาติในที่สุด เวลาล่วงเลยมาจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ในเดือนมิถุนายน รัชทายาทแห่งออสเตรียฮังการีถูกลอบสังหาร จนนำไปสู่การปะทุขึ้นของสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ระหว่างฝ่ายสัมพันธมิตรและฝ่ายมหาอำนาจกลาง ถึงเวลาฮีโร่ เอาล่ะตอนนี้เราที่เป็นพันธมิตรกับออสเตรียฮังการีก็ได้ประกาศสงครามกับฝรั่งเศสและรัสเซียแล้ว เราจะจัดการฝั่งไหนก่อนดีล่ะเนี่ย พวกรัสเซียจะมีกำลังอยู่มากกว่าจริงอะแต่เพราะเหตุนี้การดำเนินการต่างๆจึงเป็นไปได้ช้าเรายังไม่ต้องกลัวหรอกครับท่าน ส่วนพวกฝรั่งเศสเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วพวกมันก็เคยรบแพ้เรา ถ้าเราจะชนะอีกครั้งก็คงไม่ยากหรอกครับท่าน ดี งั้นแผนของพวกเราก็คือเราจะบุกยึดฝรั่งเศสก่อน จากนั้นก็จะหันกลับไปจัดการกับพวกรัสเซีย เอาละแผนตามนี้ ยาโฮ
ยะโฮ
และแล้วแผนการทำสงครามของเยอรมันก็ได้เริ่มต้นขึ้น ทว่าพวกเขาก็ไม่สามารถบุกตรงๆเข้าทางชายแดนฝรั่งเศสได้ เนื่องจากมีป้อมที่แข็งแกร่งอยู่ จักรวรรดิเยอรมันจึงได้ทำการเคลื่อนทัพผ่านไปทางเบลเยียม การกระทำครั้งนี้ทำให้จักรวรรดิอังกฤษไม่พอใจ แล้วก็ประกาศสงครามกับเยอรมันอีกหนึ่งประเทศ การบุกของเยอรมันเข้าสู่ฝรั่งเศสนั้น พวกเขาเกือบจะสามารถยึดกรุงปารีสได้แล้ว แต่ทว่าก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้น บัดนี้รัสเซียสามารถระดมกองทัพได้แล้ว พวกเขาได้บุกเข้ามาในดินแดนทางทิศตะวันออกของเยอรมัน ทำให้ทางจักรวรรดิเยอรมันต้องแบ่งกองกำลังไปป้องกัน ส่งผลให้ในที่สุดพวกเขาก็ต้องล่าถอยจากกรุงปารีสก่อน และเนื่องจากสงครามนี้ไม่ได้จบรวดเร็วเหมือนกับที่เยอรมันคาดคิดเอาไว้ วงของสงครามโลกครั้งนี้ก็เริ่มขยายมากขึ้นเรื่อยๆ ต่อมาในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก จักรวรรดิเยอรมันก็สามารถรุกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียได้ แต่แนวรบส่วนใหญ่ในยุโรปก็ยังคงคงที่ ตัดภาพไปที่อาณานิคมต่างๆของเยอรมัน ในแปซิฟิก จักรวรรดิญี่ปุ่นก็ได้ทำการบุกเข้ายึดครองดินแดนต่างๆของเยอรมันทั่วแปซิฟิกได้อย่างไม่ยากเย็นนัก กลับกันในแอฟริกา ฝ่ายสัมพันธมิตรที่ได้บุกเข้าอาณานิคมเยอรมัน พวกเขาต้องเจอกับการต่อต้านอย่างหนักจากทหารเยอรมัน ที่มีเพียงแค่ หนึ่งหมื่น นาย แต่สามารถเอาชนะกองทัพพันธมิตรที่มีถึง สามแสน นายได้ทุกครั้ง สงครามดำเนินมาจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ในปีนี้เยอรมนีได้ส่งโทรเลขไปหาเม็กซิโกให้โจมตีอเมริกาที่คอยส่งเสบียงให้กับฝ่ายสัมพันธมิตร แต่โทรเลขนี้ก็ถูกจับได้โดยกองทัพอังกฤษ และเมื่อกองทัพอังกฤษรู้ก็ได้ไปบอกอเมริกา เมื่ออเมริการู้เรื่องก็ได้ทำการประกาศสงครามกับจักรวรรดิเยอรมัน และส่งกองกำลังคนมายังยุโรป โอ้โห นี่มันข่าวร้ายสุดๆเลยนะเนี่ย พวกอเมริกากำลังจะส่งคนมายุโรปแล้วอะ งั้นตอนนี้สิ่งสำคัญที่เราต้องทำก็คือรีบจัดการแนวรบไหนแนวรบหนึ่งก่อนนะท่าน อืม นั่นสินะ แต่ว่าตอนนี้เราจะจัดการแนวรบไหนก่อนดีล่ะฮะ ขณะนี้รัสเซียกำลังเจอกับการต่อต้านอย่างหนักจากประชาชนเลยครับ ถ้าเราส่งเขาไปแล้วก็ ใช่แล้ว ส่งเขาไปเลย และแล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด สงครามกลางเมืองรัสเซียก็ได้เริ่มต้นขึ้น ทำให้รัสเซียนั้นต้องขอถอนตัวออกจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเพื่อไปจัดการกับพวกคอมมิวนิสต์บอลเชวิก ฝ่ายมหาอำนาจกลางก็ใช้โอกาสนี้ในการรุกเข้าไปยึดดินแดนของรัสเซียทางด้านตะวันตก การพ่ายแพ้ของรัสเซียทำให้เยอรมันนั้นไม่ต้องสนใจแนวรบทางด้านตะวันออกอีกต่อไป และสามารถนำกองกำลังทั้งหมดไปรวมกันในแนวรบด้านตะวันตก เพื่อที่จะทำการพิชิตฝรั่งเศส ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด การรุกครั้งสุดท้ายของจักรวรรดิเยอรมันได้เริ่มต้นขึ้น พวกเขาต้องเจอกับการต่อต้านอย่างหนักกว่าจะรุกคืบได้แต่ละครั้ง จนในที่สุดก็เหลือระยะทางอีกแค่ ห้าสิบ ไมล์ก่อนที่จะถึงกรุงปารีสเมืองหลวงของฝรั่งเศส แต่ตอนนี้พวกเขาไม่เหลือทรัพยากรหรืออาวุธเพียงพอต่อการรบแล้ว และเมื่อฝ่ายสัมพันธมิตรได้ทำการตีโต้กลับ เยอรมันจึงต้องถอยทัพทั้งๆที่เกือบจะชนะอยู่แล้วแท้ๆ และเมื่อรู้ดีว่าตนเองนั้นไม่สามารถชนะสงครามครั้งนี้ได้แล้ว จักรวรรดิเยอรมันจึงได้ทำการยอมแพ้ต่อฝ่ายสัมพันธมิตร และไม่นานหลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสิ้นสุดลงด้วยความพ่ายแพ้ของจักรวรรดิเยอรมัน จักรวรรดิเยอรมันก็ล่มสลาย และนี่ก็คือบทสรุปของจักรวรรดิเยอรมัน เออหมอครับ อีกนานแค่ไหนตาผมถึงจะกลับมาหายดีแล้วกลับไปรบที่แนวหน้าได้ล่ะครับหมอ เอ่อคือพลทหารตอนนี้สงครามมันจบแล้วแล้วนะ พวกเราได้เป็นฝ่ายยอมแพ้แล้วล่ะ ถ้าไม่ว่าอะไรหมอขอตัวไปรักษาคนไข้คนอื่นก่อนนะ เอาละครับผมก็ห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับการทำคลิปของผมนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมที่ผมนะครับลงคลิปช้าหรือว่าอะไรนะ ก็ต้องบอกนะครับว่าช่วงนี้นะครับ ผมก็ค่อนข้างที่จะยุ่งกับเรื่องการเรียนมากเลยนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงผมนะครับ ผมยังสบายดีนะครับ สุขภาพผมยังแข็งแรงสมบูรณ์สบายดีนะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ผมยังไม่เลิกทำช่องนี้นะครับผมก็มีหลายครั้งเหมือนกันนะครับที่ผมคิดว่าผมจะเลิกทำช่องนี้แล้วนะ แต่ตัวผมก็สามารถฮึดสู้แล้วก็ลงคลิปมาได้ทุกครั้งเหมือนกันนะครับแหมไม่เคยเกินหนึ่งเดือนสักครั้งเลย ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่คลิปนี้มันอาจจะไม่ยาวอะไรนะ <laughs> ปล่อยให้รอซะนานเลยนะครับผม โอเคครับก็ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ